มาทักทายกันอีกครั้งกับปีนี้ ปีนี้เป็นการเริ่มไลฟ์ครั้งแรกนะเริ่มไลฟ์ครั้งแรก ถามว่า มีอะไรไหม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ปีใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนก็คือตัวเลข ตัวเลขไม่เคยอยู่กับที่ เลื่อนไปเรื่อยๆตัวเลข แต่ความสุข อยากให้มีเพิ่มมากขึ้น อยากให้เพื่อนๆมีความสุขเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำ ทำบนช่อง YouTube TikTok Facebook อะไรก็ตามนะครับ ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำ เรา เราก็สร้างผลงานที่ให้ความสุข อ่า ให้ความสนุกกับเพื่อนๆ บางครั้งอาจจะมีคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ควรที่จะปล่อยผ่าน ปล่อย ปล่อยผ่านไป คืออย่าไปใส่ใจกับคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ คือคอมเมนต์ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าน้อยใจเสียใจนะ เรา เรา เราตัดออก แล้วเราเอาความรู้สึกดีๆของเรา แล้วก็คอมเมนต์ดีๆจากเพื่อนๆน่ะ เข้ามา เข้ามาใส่ในใจเรา ผมทำช่อง YouTube มาปีที่ผ่านมาก็ ผมก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งผมก็โดน โดนคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ แล้วก็คอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดี แต่ว่าเราก็ถามว่าไม่ ไม่ใส่ใจมันก็ไม่ได้เนาะ ก็ใส่ใจอยู่บางครั้งก็เอาออกมาระบาย คือมาพูดให้เพื่อนๆฟัง แต่เพื่อนที่คอมเมนต์ไม่ดีนั่น จะโดนไหม จะได้ยินไหม อันนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป บางทีมันเป็นคอมเมนต์ที่ว่าบางคนเนาะ เหมือน เหมือนเข้ามาเล่น YouTube ธรรมดาแหละ เล่น YouTube แล้วก็สมัครแบบไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้มีอะไรเป็นแบบ เราเข้าไปดูโปรไฟล์แล้ว มันไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรอ่ะ ก็เหมือนว่า ลงชื่อเข้าใช้ เพื่อที่จะดู หรือเพื่อที่จะไปคอมเมนต์เพื่อนๆคนนั้นคนนี้เฉยๆน่ะ มัน มันก็อยู่ประมาณนั้นนะผมว่าเนาะ แต่ช่วงนี้กระแสทุกอย่างมัน มันมา มันมาดังมาหมด เราก็เข้าใจหลายๆอย่าง คือแน่นอนแหละครับ ปีที่ผ่านมาน่ะ คือที่ผมทำน่ะ ผมอยาก อยากจะผ่าน ผ่านการสร้างรายได้ คืออยากจะมีเพื่อนผู้ติดตามให้เยอะๆ แต่เป้าหมายที่เราตั้งไว้น่ะ คือมัน มันไม่ได้อย่างที่คิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง เราไปดูคอนเทนต์เพื่อนๆที่เขาผ่านแล้วเขาอะไรเนาะมันก็จะเป็นแบบ เดือนหนึ่ง ก็คอนเทนต์เดิมๆอ่ะทำซ้ำๆ ก็จะมีขึ้นขึ้นลงๆอ่ะแต่ก็ คงไม่ผิดนโยบายมั้งแต่ถ้าเป็นช่องอื่นน่าจะผิดนะบางคนก็บอกว่าเป็นเป็นการอะไรอ่ะ เนื้อหา แบบเป็นเนื้อหาพวกประเภท เนื้อหาที่ว่าอะไรก็เปลี่ยนเดิมๆอะไรหลายๆอย่างเป็นแล้วแต่แพลตฟอร์มเนาะผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ ตอนแรกปีก่อนตอนน่ะผมซีเรียสนะผมซีเรียสกับการทำคลิปผมไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ถึงจะมีคนมาดูคลิปเราเป็นหมื่นเป็นแสนจะทำยังไงเนาะถึงจะ มีผู้ติดตามเป็นแสน จะทำ เอ๊ะวันนี้ลืมลงคลิปจะทำคลิปอะไรเนาะคลิปคลิปโอ้ยคลิปนี้ทำไมคนดูแค่ ยอดดูแค่สิบยี่สิบเนี่ย แต่ก่อนที่ทำไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรก็ทำไปอ่ะมันมีคนเข้ามาดู ครั้งสองครั้งเออเข้ามาดูบางทีสามครั้งนั้นก็อาจจะเป็นตัวเองเนาะเข้ามาดูเนาะพอเข้ามาดูครั้งหนึ่งมันก็ขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ขึ้นมาเราไปดูครั้งที่สี่ แต่มันเป็นสามครั้งที่มีคนดูคิดไปมาเอ้า กูดูเองนี่หว่า <laughs> ก็มีครับมันเป็นแบบยังไงล่ะเรื่อยๆเนาะเราเราไม่อยากจะเข้าไปแบบ ซีเรียสกับมันมาก มาเป็นนี้ก็เลย มันเป็นประเภทว่าปล่อยวาง ทำบ้างไม่ทำบ้างถ้ามีเวลาหน่อยก็จะทำเล่นๆถ้าไม่มีเวลาก็คือ เราก็ไม่ทำอ่ะเราเรามีงานเราอยู่แล้วเราเราทำงานเราไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามา ทักทายเข้ามา คอมเมนต์ ผมก็ไปส่ง ของเหมือนเดิมครับขับรถส่งของเหมือนเดิมก็มีโอ้วันนี้รู้สึกว่าจะมีเพื่อนๆเข้ามาทักทายเยอะนะวันนี้ เยอะในความรู้สึกผมนะที่มีคอมเมนต์อ่ะทุกครั้งจะแบบไม่ค่อยมีคอมเมนต์อ่ะผู้ติดตามก็ หรือเข้ามาดูเราก็เล็กๆน้อยๆใช่ไหมล่ะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายกับสิ่งพวกนี้ อืม ขับไปเรื่อยๆครับไปส่งของขอบคุณสำหรับพวกนี้สวัสดีครับ นาเดีย นานาเดียนาเดียสวัสดีครับฮัลโหล ทำคลิปที่คนเขาสนใจสิ โอ้ใช่ครับทำคลิปที่ คนเขาสนใจอ่ะเขาสนใจเลยล่ะผมก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าผมก็เข้าไป lip sync คลิปที่เพื่อนเคยทำเนาะ lip sync ก็จะมีที่ผมดูน่ะ พี่โก้ก็อีกแบบหนึ่งคนที่เขาอยู่สวนไร่สวนนาคนที่เขาอยู่แต่ละที่แต่ละทางน่ะแล้วก็ การที่เราลงคลิปแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถูกช่วงเวลาเหมือนกับไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดเรา ช่วงที่เราว่างเคยเคยอยู่ครั้งหนึ่งผมผมว่างเนาะแล้วก็ผมนั่งไลฟ์สดอยู่ในห้อง ยอดยอดดูไลฟ์สดคือเราเราอยากไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ตอบ เพื่อนๆไปด้วยแต่มันไม่มีคนเข้ามาดูเท่าไหร่ พอเข้ามาดูก็ หลักสิบเนาะเล็กๆน้อยๆแล้วก็ออกไปแล้วก็ไม่มีคอมเมนต์ แต่เวลาเรา ไปส่งของเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะพัก พักกินข้าวเที่ยง อาจจะแบบเลื่อนไปแล้วก็เจอ คนมาบ้ามาบอที่กำลังพูดอยู่ก็เข้ามา ดูอ่ะมาดูมาส่งกำลังใจให้มาทักทายอ่ะ ก็ยังไงล่ะ ไปเรื่อยๆแล้วครับก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการเข้ามารับชมก็กด ถูกใจคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับ ความสุขอยู่ที่เรา เราทำ เรามีความสุขถามว่าเพื่อนๆในโลกออนไลน์สังคมในโลกออนไลน์นี่ คือกำลังใจครับคือคุณให้กำลังใจเราในการเข้ามา รับชมแล้วก็เข้ามา มีปฏิสัมพันธ์ก็คือการคอมเมนต์อ่าการคอมเมนต์ ในเชิงสร้างสรรค์หรือแล้วแต่บางคนเนาะรับในการ ที่เราอยู่บนโลกออนไลน์บนโลกออนไลน์กลมๆ เราอยากจะเป็นบุคคลสาธารณะคือให้ทุกคนได้รู้จักเราอาจจะเป็นตั้งแต่เพื่อน สมัย กองมัธยมปลายอุดมศึกษาหรืออะไรหรือว่าเพื่อนแถวบ้าน บ้านพักอาศัยไปทำงานที่ทำงานทุกอย่างนะครับ ได้เห็นแล้วก็ได้รู้จักแล้วก็ได้เข้ามาทักทายเรานี่ โลกออนไลน์เนี่ยคือ บางบางครั้งอ่ะเราเราดูคลิปเราเราไปเจอเพื่อนเออใช่เจอเพื่อนเราเอ้ยไอ้นี่ เพื่อนเก่าเรานี่วาเราก็ไปกดคอมเมนต์กดถามไทยดูน่ะ ถ้าเพื่อนได้อ่านเขาก็จะมา ตอบเราเอออย่างนั้นอย่างนี้ยังไงแต่ส่วนมาก บนบน YouTube นี้บน YouTube จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ความสนุกสนานสาระบันเทิงอะไรทุกอย่างเนาะ ก็ จะมี ลงภาพนิ่งอะไรอยู่แบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็เข้ามาตอบคอมเมนต์อะไรกันบ้าง แต่ถ้าเป็นช่องอื่นก็ เน้นเน้นทักทายพูดคุยเยอะแยะนู่นนี่นั่นไปนะครับ ทีนี้ก็ แก่อีปีนเนี่ย อายุมากอายุมากมากจริงๆเลย ให้กำลังใจกันอะไรเนี่ย ตอนนี้ พี่กำลังขับรถ ขนอะไรอยู่ครับโอ้ตอนนี้พี่กำลังขับรถขนอะไรอยู่นะครับตอนนี้ ขนแป้งครับผมแป้งทำซารับ โอ้ยไม่ใช่แป้งทำปาท่องโก๋คือไปส่งลูกค้าเขาทำปาท่องโก๋ขายตอนเช้าหน่อยก็จะเป็น แป้งที่เขาใช้นะอันนี้บอกได้ไม่มีปัญหาก็จะเป็นแป้งมงกุฎแดงคือแป้งที่ทำ ปาท่องโก๋โดยเฉพาะ ผสมกับแป้งสาลีเชอรี่ฟ้าเพื่อที่จะให้ แป้งมัน มีความนุ่มขึ้นอ่า แล้วก็จะมีน้ำมันน้ำมันเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกนะว่าเอาไปทำอะไรก็เอาไปทอดแล้วครับผมถ้าไม่มีน้ำมันก็คงจะ ทอดไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ มีอะไรครับเนี่ยโอ้ยทำเหมือนอาจารย์เบียร์ช่วงช่วงนี้ก็ ติดตาม อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ธรรมะก็รู้ลึกซึ้งขึ้นมาบ้างแล้ว คนตื่นธรรมทำให้คนได้ตื่นรู้เห็น พระพุทธศาสนา สอนให้ทุกคนเป็นคนดีสอนให้ทุกคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรที่ไม่ดีก็ เลิก ไม่ให้คน มีการอะไรทะเลาะเบาะแว้งในสังคมสอนให้คนนั่นเนี่ยแต่บางครั้งที่เราที่เราดูดูกันอ่ะ พระก็มีการมาค่อนแขวะคารวะหรืออะไรกันเยอะแยะการสอนธรรมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เราคนที่ พระบางรูปทำไมท่านไม่ รับฟังความคิดเห็นหรือว่าถ้าใครพูดอะไรผิดแล้วก็มาแก้ไขใช่ไหมเหมือนกับนักเรียนทำข้อสอบผิดครูก็จะบอกว่าตรงนั้นตรงนี้ผิดนะให้แก้ไขนะอืม อืม มันก็แค่นั้นไม่ใช่ว่าสอนผิด นี้ไปบอกให้คนว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ก็รู้ว่า สอนผิด ก็ควรที่จะ พูดคุยกันแล้วบอกว่า ตรงนี้น่ะ มันไม่ใช่อย่างนี้นะเขาแปลมามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราต้องสอนในแบบนี้เออ นี่ คือการที่ให้ความรู้กันในการสอน ธรรมะใช่ไหมครับในความรู้สึกผมนะคนอื่นผมไม่รู้ คือถ้าบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นี่คือถูกแต่ถ้าคนบอกว่าหนึ่งหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ก็ต้องมาบอกว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งไหมหรือหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดถ้าหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง มันต้องสอนให้เข้าใจคนจะได้ นะมาคุยกันไม่ใช่ว่า ไอ้นี่ไปสอนให้คนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สอนให้คนไม่เคารพไปสอนโอ้ย ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดี่ยงที่เขาว่าจริงๆเนาะ บางครั้งในความรู้สึกผม ผมน่ะผู้หนึ่งที่ ไม่เชื่อในเรื่องของการดูหมอ ทำไมถึงไม่เชื่อผมเคย เคยมีหมอดูมาทักผมแต่ผมไม่ได้ดูหรอกแกมาทัก แกทักผมเนี่ยแกบอกเลยว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงอ่ะอดีตน่ะมันรู้ อดีตผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ผมก็เลยเอะใจอู้ทำไมแกรู้อดีตที่ผ่านมาแต่อนาคตแกบอกว่าผมจะได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ผมจะได้เป็นแบบใหญ่โต ผมได้เป็นนายก โอ้ ก็ได้เป็นจริงๆนะนายกยกแป้งยกน้ำมันยกน้ำตาลโคตรเท่เลยว่ะนายก ยอยักษ์สองตัวนะ ไม่ใช่ตัวเดียว ภาษาไทยเนี่ยพาผมแบบวันก่อนผม ผมก็จำได้ว่าผมเคยเรียนเนาะ นายกผมบอกว่า อ่านว่า นายก นากับยก ครูบอกว่า ไม่ใช่นะอันนี้เขาอ่านว่านายกรัฐมนตรี ผมอ่านว่านอ สมัยก่อนเราสะกดไหมนออานายกยก นออายอนายนายก ถ้ามีถ้ามีว่านายตัวสุดท้ายต้องเป็นกอไก่ก็จะเป็นนายกไม่ใช่นาย นายกอ่ะถ้ามียกก็เป็นนายกไง อืมมันก็เลยแบบว่า อะไรวะ ใช่ไหมครับมันก็เลยแบบว่าเอ้า สรุปแล้ว ภาษาไทยก็มีการเขียนผิดอ่ะเราก็ต้องมา มาแจกแจงมาพูดกันว่าเออสรุปแล้ว อะไรก็ไม่แน่นอนอ่ะไม่มีคำว่า แค่ว่าเรามาบอกกันว่า ตรงส่วนนี้ มันมันความหมายมันคืออย่างนี้ตรงส่วนนี้ความหมายมันคืออย่างนี้ถ้านายก ภาษาไทยอ่ะคำว่านายกตัวนี้นายกมีคำว่ารัฐมนตรีตามตามหลังก็คือผู้บริหารประเทศที่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเป็นนายยอยักษ์สองตัวกับกอไก่เนี่ยโดนยอยักษ์สองตัวเนาะ ก็คือเป็นบุคคลทั่วไป ที่ ทำงานอาชีพแบกหามก็คือยกของยกนั่นยกนี่มึงคือนายก อ่า ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับการ ถ้ามาเปรียบเทียบก็เหมือนกับการแปลภาษาบาลีที่เขาที่อาจารย์เบียร์ว่านะครับบางคนก็แปลภาษาบาลีออกไปคนละอย่าง คนละอย่างความหมายก็มันความหมายก็ต่างกันเหมือนผมบางทีพูดเล่นเขาบอกว่าเอออย่าพูดเล่นนะมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มาพูดว่านายกนายก เอ้า ก็กูเป็นนายกกูไม่ใช่ผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่า นางสาวยกหรือนางยกก็ได้ แปลกไหมครับภาษาไทย เหรอถึงบ้านลูกค้าแล้ว เราลูกค้ามาเปิดบ้าน ยังไงล่ะ อืม จะบอกได้ผมอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการกด ถูกใจ ผมก็ขออนุญาต ลงไลฟ์สดแค่นี้นะครับ